ครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งทิศเหนือนะครับ ที่ผมลงกล้วยไว้ช่วงประมาณเดือนพฤษภานะครับเนาะ อันนี้ก็ตัดหญ้าไป อันนี้ก็เป็นฝั่งที่ติดห้วยนะครับ ว่าหัวเดือน 6 ปีหน้าผมจะลงยางนานะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ราบลุ่มแถวนั้นใกล้น้ำนะครับ นี่ อันนี้ต้นกล้วยเฮานะครับเนาะ อันนี้ก็ประดู่ป่านะครับ ประดู่ป่าก็ปลูกพร้อมกันกับต้นกล้วยนะครับ ก็ยังต้นน้อยอยู่ ครับผม ต้นกล้วย ประดู่ป่าเฮาก็ต้นน้อยต้นใหญ่ครับ ต้นนี้ก็งามอยู่ ครับ โอ้ ต้นนี้ใหญ่ครับ อันนี้ต้นประดู่ป่า ต้นกล้วย ครับผม ก็ปลูกสับวางกันล่ะครับ ต้นประดู่กับต้นกล้วยน้ำว้าเฮา โอ้ ผมมักฟอร์มต้นนี้แฮงครับ สวยเลยนี่ บ่มีกิ่งแขนง สวยไปอีกแบบ ต้นประดู่ครับ มีต้นพะยูง โอ้ย รอดแล้งบ่น้อ ถ้าบ่รอดนี่ต้องได้สามใหม่แล้วครับพี่น้อง ต้นยูงนี่ รู้สึกว่าเพิ่นจะบ่ค่อยเวิร์กส่ำต้นประดู่เลยครับ พะยูงแถวนี้ แต่อาจจะไปอยู่โซนข้างบนทางทิศใต้พุ้นครับ จั่งสิงาม แต่ว่าแถวนี้ต้นประดู่กินขาดเลย มีรอดมาต้นหนึ่งงาม พะยูงไทย ครับ อันนี้ก็กระจิ๋วหลิวอยู่ จิ๋วหลิว ต้นประดู่ครับ พะยูง พะยูงนะครับ ฝั่งทางนี่ผมปลูกเป็นต้นคูณไว้ครับ 10 แถว ต้นคูณแถวนี้ ก็อาศัยว่าให้เพิ่นยามแล้งยามสงกรานต์เนาะ ให้เพิ่นเป็นดอกเหลืองระย้าสวยงามไปอีกแบบนะครับ ครับผม ต่อกันมาอีก กะโซนนี้ผมก็จะเป็นลงไม้ประดู่กับไม้แดงนะครับ คู่กันไปยาวไปทางพุ้น อันนี้คือโซนของสักทองนะครับ ที่มันเหลือจากปีที่แล้วนี่ ผมก็เลยเอามาปลูกแถวนี้อีก ที่มันเหลือจากโซนพู้นนะครับ ทางทิศตะวันออก ผมก็เลยเอามาปลูกแถวนี้ครับ โอ้ ต้นแดงนะครับ ต้นแดงก็ปลูกพฤษภาคือกันครับ ก็งามอยู่ถึงเอวแล้วนี่ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็ต้นน้อยต้นใหญ่กันนะครับพี่น้อง ฝนตกหลายมันหึมบ่ คือใบเหลืองรอดบ่รอดเนาะนี่เนาะ ตายฝังยังเลี้ยงแล้วครับผม อู้ ต้นนี้ใหญ่ครับ ต้นประดู่ เพียงราวนมเพียงคอเลยครับ ต้นประดู่ป่า โอ้ อันนี้แตกกิ่ง สองกิ่ง ต้นแดง พะยูง นะครับ ต้นแดง ประดู่ ประดู่ พะยูง แดง ประดู่ ต้นพะยูงต้นนี้ย้านบ่รอดอยู่พี่น้อง ครับ กกแดง กกดู่ป่า กกแดง แถวนี้จะเป็นพะยูงครับ พะยูง แล้วก็ประดู่ป่ายาวไปกันนะครับ ประดู่ ประดู่ กกแดงสลับกันไปนะครับ ฝั่งชิดฝั่งฮั้วทางนี้จะเป็น สุดนี้จะเป็นสักทองนะครับ สักทอง แล้วก็มาเริ่มใหม่เป็นพะยูงนะครับ ต้นพะยูง ประดู่ป่า พะยูง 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 อู้ ต้นนี้งามแฮงครับพี่น้อง ต้นพะยูง ถือว่าต้นใหญ่ใช้ได้เลยครับ สำหรับไม้ 5-6 เดือนนะครับ ไม้ป่า เพราะว่าเพิ่นจะใหญ่ช้านะครับ ถ้าเทียบกันกับสักทอง แถวนี้ยาวไปจะเป็นไม้ประดู่ป่าเบิดครับ แถวนี้ จะมีกกแดงแซมนิดนึงนะครับ แต่เบิ่งแล้วประดู่น่าจะรุ่งครับแถวนี้ ประดู่ ประดู่ โซนประดู่ กกแดงนี่ยังต้นน้อยอยู่ แต่ประดู่ต้นนี้ไปแล้ว สูงเจินเทินเลยครับผม ประดู่ ประดู่ มีต้นยูงลงมาต้นหนึ่งงามพร้อมครับพี่น้อง นี่ คู่กันกับประดู่ป่า ระยะแค่ประมาณเมตร 50 นะครับ เต็มที่ เพราะว่าผมปลูกตามทิศเหนือทิศใต้ มันจะถืกแดดทั้ง <coughs> สองฝั่งนะครับ ซ้ายขวา ครับผม แล้วก็มาฮอดต้นกล้วย ก็มาปิดท้ายด้วยต้นประดู่ครับผม